Stem Cell ไขกระดูกเนี่ยมีประโยชน์มาก Stem Cell ตัวนี้ก็จะทำให้ลดภาวะการเกิดโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจตายสำหรับมะเร็งเนี่ยเราก็เอา Stem Cell อันนี้ไปใช้เพื่อการปลูกถ่ายไขกระดูกอวัยวะเพศไม่แข็งตัวในผู้ชายนะฮะก็สามารถที่จะช่วยได้โดยใช้ Stem Cell ของตัวเราเองได้เอาแช่แข็งอวัยวะของเราเนี่ยได้ถึง 25 ปีทำให้เรามีอะไรที่จะเอามาซ่อมแซมเราในอนาคตได้เน้นประโยชน์ว่า PBSC เนี่ยมาจากตัวเองก็จะไม่มีผลข้างเคียงใดๆในการรักษา สวัสดีครับผมนายแพทย์สุจิตบัญญัติปิยพจน์วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ PBSC Stem Cell ตัวเนี้ย PBSC ตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง Stem Cell คืออะไร Stem Cell ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดนะฮะ โดยที่ PBSC เนี่ยเป็น Stem Cell ในกลุ่มที่เรียกว่า Hematopoietic หรือว่า Stem Cell ที่มาจากเลือดก็มาจากไขกระดูก Stem Cell ไขกระดูกเนี่ยมีประโยชน์มากเพราะสามารถที่จะไปเป็นอวัยวะต่างๆได้มากมาย ตั้งแต่สมองหัวใจหลอดเลือดทุกอย่าง ซึ่งมีประโยชน์มากซึ่งสำหรับการเข้าสู่ภาวะของผู้สูงวัยแล้วก็เหมือนกับมีอะไรเสริมไว้สำหรับซ่อมแซมร่างกายในกรณีที่เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บในแง่ของโรคหัวใจเนี่ยเราเอา Stem Cell PBSC เนี่ยมาใช้ในการซ่อมกล้ามเนื้อหัวใจที่ตายหรือว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจพิการจากการขาดเลือดนะครับเอา Stem Cell ที่เราเก็บไว้ก่อนโรคหน้าเนี่ยก็มาฉีดกลับไปที่ร่างกายนะฮะเพื่อไปฟื้นฟูภาวะหัวใจ Stem Cell ตัวนี้ก็จะทำให้ลดภาวะการเกิดโรคแทรกซ้อนโดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจตายภาวะหัวใจล้มเหลวก็หายไปคนไข้ก็จะอยู่ได้อย่างมีปกติสำหรับการฟื้นฟูเซลล์สมองเนี่ยก็มีบทความวิจัยทางการแพทย์พบว่าหลังจากที่คนไข้เป็น stroke หรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเฉียบพลันเนี่ยถ้าเรามี Stem Cell ที่เราเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ยเอามาให้คืนภายใน 2-3 สัปดาห์หลังจากที่ stroke เนี่ยการฟื้นฟูเนี่ยเร็วขึ้นโอกาสที่สมองที่ได้รับความกระทบเทือนหรือเสียหายเนี่ยก็จะลดลงสำหรับมะเร็งเนี่ยเราก็เอา Stem Cell อันนี้ไปใช้เพื่อเป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกแต่อย่างของกาชาดก็จะมีข้อจำกัดที่ว่าต้องหาเซลล์ที่เข้ากันได้กับผู้รับแต่ถ้าเราเอา Stem Cell ของเราเก็บไว้เองแล้วก็เอา Stem Cell เนี่ยกลับมาปลูกถ่ายไขกระดูกให้เราเองโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเลยแล้วก็หลังจากปลูกถ่ายไขกระดูกแล้วเราก็ไม่ต้องกินยาต้านภูมิต้านทานเลยนะครับสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของอวัยวะเพศไม่แข็งตัวในผู้ชายนะฮะก็มีการใช้ Stem Cell เนี่ยจำนวนหนึ่งฉีดเข้าไปที่บริเวณต่อมลูกหมากเพื่อไปเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานของต่อมลูกหมากแล้วก็เพิ่มเลือดบริเวณนั้นก็สามารถที่จะช่วยได้โดยใช้ Stem Cell ของตัวเราเองได้นอกจากนี้เนี่ย PBSC นี่ก็ยังมีประโยชน์เนื่องจากว่าใช้ได้ทุกอวัยวะนะครับสามารถเอา PBSC มาฉีดที่เข่าเพื่อฟื้นฟูสภาพเข่าโดยที่หลีกเลี่ยงการผ่าตัดเปลี่ยนเข่าได้มีงานวิจัยมานานแล้วได้ผลค่อนข้างดีมีทฤษฎีเชื่อว่า Telomere เนี่ยมันจะสั้นลงตามอายุ Telomere ก็คือตัวหางของ DNA ซึ่งเป็นหางของ DNA ของเราแต่ละคนนะก็มีการวิจัยว่าเราไปตรวจ Telomere หลังจากที่เรา Stem Cell ตอนอายุ 30 กลับมาให้ตอนอายุ 50 เนี่ย Telomere เราก็จะยาวกลับไปที่อายุเท่าที่ตอนที่เราสตาร์ทนะก็เหมือนกับเป็นการย้อนวัยของเราก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นการได้มาของ PBSC เนี่ยก็จะมีการฉีดยากระตุ้นซึ่งยาเนี่ยจะเป็นยากระตุ้นตัวไขกระดูกหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเอาคนไข้มา เข้าเครื่องซึ่งจะไปดูดเลือดออกไป เพื่อแยกเอาส่วนของเม็ดเลือดขาวออกมา เม็ดเลือดขาวที่ได้เนี่ยเราก็จะไปสกัดเอาเฉพาะตัว Stem Cell ออกมาจริงๆ แล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้โดยที่เราจะมีธนาคาร Stem Cell นะครับซึ่งเป็นเก็บในอุณหภูมิของไนโตรเจนเหลวประมาณ 170 องศาเซลเซียส เอาแช่แข็งอวัยวะของเราเนี่ยได้ถึง 25 ปีทำให้เรามี เหมือนกับอะไรที่จะเอามาซ่อมแซมเราในอนาคตได้ Stem Cell หรือ PBSC ตัวเนี้ยไปได้ทุกแห่งเลยครับ สมองหัวใจเข่าหรือว่าอะไรทุกอย่างเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้หมดเลยนะมะเร็งต่างๆเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มาก แล้วก็สามารถเอามาทดแทนหรือว่าเป็นอะไรให้เราในอนาคตได้ แล้วมาสุขภาพดีกับ 14 ปี Panacee Eternity กันนะครับ